โบ้ยพี่น้องเบิ่งนะ ตำอันนี้ตำบักฮุง ตำบักฮุงใส่อัน นี่หยังก่อนล่ะนี่ ใส่อันเส้นไหมเส้นน้อยเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นก๋วยเตี๋ยวน้อยพี่น้องมากินน้ำกันบัดทีนี้โอ้ยลุยโลดพี่น้องโอ้ยโอ้ยลืมว่าผัก ว่าสิเอาผักก็ลืมอืมซ้ำมันเถอะกินมันสิละเนาะ อืม อืม อ่ะ ไม่อยากผัก กินแบบบ่มีผักพี่น้อง ลืมผักขี้คร้านไปเอา อืม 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 แซ่บ สีสันแบบสุดยอดเลย เผ็ด เผ็ดอลังการงานสร้าง <coughs> เลยใส่สมัคร อืม ซื้อเลขกับวัตถุ ห้าเด็กดัก ซื้อสองสาม ออกสามสอง เลยเลยสมัยแต่ ถึกเลข เพราะสิได้กินพิซซ่พิซซ่าน้ำเพิ่นเนาะ มันบ่ถึกเลขจึงตำหุง ตำหุงปลาแดก ใช้น้ำปลาแดก ตำหุงแบบอีสานนะ เลยสมัยแต่ อืม แซ่บ กรอบ เส้นหมูหุงมันกรอบคัก อืม จะทานลืมผัก มันมีผัก ให้ตู้เย็นปุ่น ลืม วันหลังก็กินผักโซ่เนาะมื้อนี้บ่กินมันดอกเอ้า มันยังบ่ทันล้างไงมันอยู่ในตู้เย็นปุ่นอ่ะ อือ ครับ เสียผู้ใหญ่ทำความสะอาดสวนหลังบ้าน รู้สึกว่าเป็นผู้สาว เพราะอยากปากเปียก อืม แซ่บแม่ง อืม เลิศสำจัง อืม เวกผัก ห้านิ้วสิบนิ้ว อืม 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 มันเลิศมันจำ ผักมันเลิศเลย บ่ถือเลขกับกินตำหุ่งแซ่บคือเก่าพี่น้องมันเลิศ.